Mister แทรคเตอร์
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Mr.แทรคเตอร์นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ คลิปเพลาปั่น PTO นะครับ วันนี้จะพามาดูเบอร์ลูกปืนกากบาทครับของแต่ละอย่างครับ จะมี ที สอง ที ห้า ที หก ที สี่ นะครับ มันก็ช่วยกูพูด <laughs> อ่าพวกนี้จะเป็นชุดซ่อมนะครับ ชุดซ่อมยอยกากบาทครับวันนี้ผมจะมาบอกเบอร์นะครับ บอกเบอร์ เวลามาซื้อจะได้บอกถูกครับ ทีสองครับ ใส่ลูกปืนเบอร์ จี ยู ห้าร้อย ครับ จี ยู ห้าร้อย ครับ ส่วน T ที ห้า ครับ ที ห้า เป็นลูกปืนเบอร์ ถ้ามาซื้อก็บอกว่าลูกปืนกากบาท แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับ ทางร้านจะหยิบให้อย่างรวดเร็วครับ ต่อไปนะครับ ที หก ที หก เป็นลูกปืนกากบาท แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับผม ส่วน ที สี่ มีคัสนะครับ จะเป็นเบอร์ลูกปืนของ หกหกหนึ่งศูนย์ ครับ แค่บอกว่าเอาลูกปืนเบอร์ใส่ยอยนะครับ รุ่น หกหกหนึ่งศูนย์ ทางร้านก็หยิบให้อย่างถูกต้องนะครับ ทีสองครับ มาดูความสวยงามด้านในเลยครับ ของแท้ครับตัวนี้ ครับผม ทีห้า อ่า โชว์เลยครับ ครับผม ที หก ที หก ที หก แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับนี่ครับ จะใส่ตัวนี้เลยครับ เฉพาะหัวยอยเราก็มีขายแล้วครับ ตัวนี้ครับ ที สอง ที ห้า ที หก มีหมดครับ แล้วก็เอาตัวผู้ตัวตัดต่อ PTO ครับ หกฟันครับ มีครับ ก็ตัวล็อก นี่นะครับ ซุปใส่ครับ อ่า พอดีครับ ล็อกแก๊กเลยครับ อ่า มีทริคเล็กๆนะครับลูกค้าครับ สองอย่างนี้ครับดูครับเหมือนกันมากครับ แต่ราคาต่างกันครับ จี เอ็ม บี กับพิป นี่ครับ หน้าตาเหมือนกันมากครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยครับแต่ราคาต่างกันครับวิธีดูนะครับ ของแท้จะมีตัวหนังสือสามตัวครับ จี เอ็ม บี ครับ ส่วนของรองลงมาเกรดรองลงมานะครับ ราคาจะถูกลงครับตัวหนังสือเยอะๆครับ นี่นะครับวิธีดูนะครับ เผื่อไปซื้อร้านอื่นนะครับ จะได้ดูออกครับ ว่าของแท้ของเกรดรองครับ อ่าวันนี้ผมก็จะมาบอกแค่นี้นะครับแบบ อ่า <laughs> หมดยัง หมดแล้ว วันนี้ผมก็มี มาบอกแค่นี้นะครับเบอร์ลูกปืน กากบาทยอยนะครับเพราะว่า ข้อมูลรายละเอียด ผมทำไว้กับคลิปที่แล้วนะครับคลิปเพลาปั่น PTO ครับ นี่คือเบอร์กากบาทครับมาบอกวันนี้นะครับ อ่าส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะพาทุกคนไปตามหาอะไร รถไถฟอร์ดสามสูบครับ และอะไรอะไรนะเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ ที เอส เก้าห้า เก้าห้านะครับ นี่แหละครับ รอติดตามดูกันได้ครับคลิปหน้าครับใครที่สนใจอะไรฟอร์ดสามสูบครับสามสิบแปดแรงสี่สิบแปดแรงรถไถฟอร์ดสามสูบครับรอดูได้คลิปหน้า รับรองมันครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
<laughs>